สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง สมการและการแก้สมการตัวแปรเดียวนะครับ ก่อนอื่นครูจะมา อธิบายความหมายของสมการก่อนนะครับ สมการคือประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ ที่ใช้แสดงว่า สองสิ่งหรือสองจำนวน เหมือนกันหรือเทียบเท่ากันนะครับ เราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับแบบนี้นะครับ เป็นตัวเชื่อม ครูมี รูปภาพเป็นตาชั่งที่มีความสมดุล โดยครูจะใส่ ส้มนะครับ ทางซ้ายมือ นะครับ หนึ่งผล ส้มนะครับ ทางขวามือนะครับ มีทั้งหมด2ผล จะเห็นว่าตาชั่งเนี่ย มันก็ จะเอียงมาทางขวามือของครูนะครับ ซึ่ง ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใส่ ส้มทางซ้ายมืออีก2ผลนะครับ แบบนี้นะครับ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ เป็นในรูปของ เครื่องหมายสมการเชื่อมได้อย่างนี้นะครับ ครับ สมการ โดยทั่วไปนะครับ มีอยู่3ชนิดด้วยกันนะครับ ชนิดที่1นะครับ สมการที่เป็นจริง ชนิดที่2สมการที่เป็นเท็จ ชนิดที่3สมการที่ไม่ทราบค่า สมการที่เป็นจริงครับ ก็คือจำนวนทางซ้ายมือ กับจำนวนทางขวามือของเครื่องหมายเท่ากับจะเท่ากันครับ ยกตัวอย่างเช่น6คูณ4เท่ากับ24ครับ สำหรับสมการที่เป็นเท็จนะครับ ก็คือ จำนวนทางซ้ายมือกับจำนวนทางขวามือของเครื่องหมายเท่ากับจะไม่เท่ากันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น20เท่ากับ53เป็นเท็จนะครับ เพราะว่า20จะไม่เท่ากับ53ตัวอย่างหนึ่งนะครับ5ลบ2เท่ากับ5ลบ3สมการนี้ก็เป็นเท็จนะครับ ต่อไปข้อ3นะครับ สมการที่ไม่ทราบค่า สมการที่ไม่ทราบค่าจะมี ตัวที่ไม่ทราบค่าอยู่ในสมการ เราเรียกว่าตัวแปรครับ เราสามารถแทน ได้เป็นกอไก่ขอไข่คอควาย x y z แบบนี้ก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่น ครูแทนเป็น x บวก6นะครับเท่ากับ10 เป็นสมการที่ไม่ทราบค่า เพราะว่ามีตัวแปรอยู่ครับ ครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการแก้สมการตัวแปรเดียวนะครับ จากการที่เราเรียนชนิดของสมการทั้ง3นะครับ โดยการแก้สมการ เราจะใช้ สมการชนิดที่3ก็คือสมการที่ไม่ทราบค่า มาทำการแก้สมการนะครับ ซึ่งคำตอบที่ได้เราจะเรียกว่าคำตอบของสมการนะครับ การแก้สมการ มีด้วยกัน2วิธีครับ วิธี1คือการแทนค่าตัวแปร วิธีที่2คือการใช้สมบัติการเท่ากันนะครับ เรามาดูวิธีแรกก่อนนะครับ การแทนค่าตัวแปร เราจะแทนค่าตัวแปรลงไปในสมการนะครับ ถ้าจำนวนใดแทนเข้าไปในสมการแล้วเป็นจริงเราจะเรียกจำนวนนั้นว่าเป็นคำตอบของสมการนะครับ เรามาดูตัวอย่างของวิธีที่1ก่อนนะครับ x บวก15เท่ากับ60เราจะแทนค่าตัวแปร x นะครับ เขียนได้เป็น นี้นะครับ เลขอะไรที่บวกกับ15แล้วได้60นะครับ ก็คือ45ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ดังนั้น คำตอบของสมการนะครับ คือ45ครับ ครับ ต่อไปเป็นวิธีที่2นะครับ การใช้สมบัติของการเท่ากันมาใช้ในการแก้สมการนะครับ ซึ่งการใช้สมบัติของการเท่ากันเนี่ยมีทั้งหมด4ประการด้วยกันนะครับ สมบัติการเท่ากันของการบวก การลบ การคูณ แล้วก็การหารนะครับ ครูจะมา ให้นักเรียนดูตัวอย่างนะครับ 8x บวก4เท่ากับ28นะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ดูก่อนว่า ให้ดู ตัวแปร มีตัวเดียวใช่ไหมครับ อันนี้เป็น จำนวน เราต้องทำการ กำจัดจำนวนก่อนครับ ก็คือ เลข4ใช่ไหมครับ ครูก็จะนำ4นะครับ มา ลบทั้งสองข้างนะครับ ก็จะได้เป็น 8x บวก4ลบ4เท่ากับ8 28ลบ4นะครับนำ4มาลบทั้งสองข้างของสมการนะครับ มาต่อไปก็จะเป็น 8x เท่ากับ24นะครับ เราต้องกำจัดสัมประสิทธิ์หน้า x นะครับ ก็คือนำ8มาหารทั้งสองข้างนะครับของสมการ 8x หารด้วย8นะครับ8หาร8ได้1นะครับ ส่วนข้างนี้นะครับ24หาร8ก็คือ8 1 8 8 3นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว x เท่ากับ3นะครับ ซึ่งเราต้องตรวจสอบว่าเป็นจริงไหมครับ ครูก็จะนำ x เท่ากับ3นะครับ มาแทนค่าในสมการ 8คูณ3นะครับได้24บวกกับ4นะครับ24บวก4ก็ได้28นะครับ เท่ากับ28ดังนั้นนะครับ x ครับดังนั้น คำตอบของสมการนะครับ คือ3ครับ วันนี้ครูก็จะมาสรุปแล้วนะครับว่าจากที่เราเรียนก็คือสมการนะครับมีด้วยกันทั้งหมด3ชนิดก็คือ สมการที่เป็นจริงสมการที่เป็นเท็จสมการที่ไม่ทราบค่านะครับ และ สมการที่ไม่ทราบค่าเราสามารถแก้สมการ ตัวแปรเดียวเพื่อหาคำตอบของสมการนะครับ ซึ่งการแก้สมการก็จะมีด้วยกัน2วิธีก็คือ การแทนค่าตัวแปร การใช้สมบัติการเท่ากันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ